ไป ไป ไป
หยุดอย่าเพิ่งไปค่ะ ปล่อยไปได้สิขอโทษนะคะ
ไป ปล่อยดิ
ขอโทษ
ขอโทษก็ปล่อยสิไปเอา
ขอโทษค่ะ
ไป ไป ไปไป เฮ้ยจิ๋วทำไรอ่ะ โอ้ย
โอ้ยปล่อย
จิ๋วทำไร จิ๋วจิ๋ว มานี่เลยมานี่เลย จิ๋ว รู้ไหมว่าให้วิ่งมันเหนื่อยให้วิ่งมันเหนื่อยเก่งนะใช่ไหมไปหาตำรวจกันไปจิ๋วไป
ว่าไงวัยรุ่น จับตัวยากเหลือเกินนะเราเนี่ยเข้าไปข้างในเร็ว ไม่ต้องมาสำออยเดี๋ยวได้นั่งยาวแน่ไป
ไอ้นี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะครับพี่ ตำรวจยังตามไม่เคยทันเลย พี่ไปจับมาได้ไงเนี่ย
ไม่ใช่พี่หรอก นี่เลย จิ๋วแต่แจ๋ว
คุณจิ๋วเหรอครับ
ไอการที่รู้ทางก่อนแล้ววิ่งไปดักหน้าเนี่ยพี่ก็ว่าเก๋าแล้วนะ แต่มุกกัดขาเนี่ย โหพี่ยอมเลยอะ
ก็ เขากำลังจะหนีอะค่ะ หนูก็เลย กัด เบาๆ
โอ้โห แต่ที่ผมเห็นเนี่ยเขาขาเดี้ยงไปเลยนะครับ แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณคุณจิ๋วมากเลยนะครับ ที่ช่วยตำรวจจับคนร้ายได้
แล้วเป็นไงล่ะ เห็นผลทันตาเลยใช่ไหมพาไปออกกำลังกายด้วยวันเดียวเนี่ยแข็งแรงขึ้นทันตาเห็นเลย